วันวันนี้หนูสั่งอะไร
โอ้ยทำไมวันนี้มีน้อยจังเลยครับคอปเตอร์
นั่นสิ
มีกี่กล่อง
เขาก็อยู่เหลือสองกล่อง
<laughs> ใช่ เปิดไหนก่อน
อยากดูกล่องก่อน
ดูกล่องก่อนนะ
เอ้ยไม่เอานี้ก่อน
อ่ะงั้นฉีกเลย
วันนี้หมูมาต้องสั่งชุดมาอีกแล้ว เอ้ย โอ้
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 ไหน เป็นชุด อ๋อ
ชุด
มันเป็นชุดที่คอปเตอร์ต้องใส่ไปที่โรงเรียน ชุดกิจกรรม คอปเตอร์ได้ใส่เป็นชุดภาคอีสาน
ชุดภาคอีสาน คือตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ตัวอะไร เป็น ภาคอีสานไง เป็นคนตะวันออกเฉียงเหนือ
นั่นเนี่ย
นี่ใส่ไหม ลองดูไหม <laughs> ประมาณนี้ นะ หล่อไหม
เฮ้ยค่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เฮ้ย ไม่ใช่เทควันโด
เฮ้ย เอ๊ะจุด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 ค่ะเฮ้ยค่ะ
อ่ะดูอันต่อไปดีกว่า เป็นอะไร
โอเคอันต่อไป
เปิดเลยไหม
เป็น บัวดอย
มันคือ
ผมมาซื้อแก้วยายมาอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แก้ว มันกระติบ
สติ๊ก
เอาไว้ใส่ข้าวเหนียว อืม มันเหมาะกับชุดนี้ อ๋อ วันนี้ สองกล่องเป็นชุดของคอปเตอร์ไปโรงเรียนทั้งคู่เลยเนี่ย อ่ะ ไหนสะพายไว้ อ้าว ไม่มีเชือกเหรอ ไม่มีเชือกให้สะพายอ่ะ มีไหม
ไม่มี
เอ้า มันต้องมีสะพายสิ ไม่งั้นจะใส่ยังไง เดี๋ยวหาเชือกใส่ให้ วันนี้หม่าม้าสั่งอะไรบ้างคอปเตอร์
สั่งข้าวเหนียวแล้วก็
กระติบใส่ข้าวเหนียว
สั่งข้าวเหนียวแล้วก็สั่งเทควันโด
ไม่ใช่ เป็นชุดภาคอีสาน โอเคไหม
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ไปแล้วนะครับ
ย Let's go.